สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะคะ จบเป็นแท่งเขียวค่ะเทรดเดอร์ชัดเจนค่ะกราฟทองเลือกฝั่งเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ week คือจบเป็นแดงสั้นกว่า แล้วก็ day ตัดสินใจเลือกทางขึ้นค่ะ เป็นลักษณะ Head and Shoulder Day ด้วยนะคะ เมื่อวานคุณแพมเลือกเทรดหน้า buy ค่ะ ในส่วนของ Time Frame สี่ก็เช่นเดียวกันค่ะเทรดเดอร์ นี่คือกราฟนะ confirm การขึ้นค่ะ แล้วก็ take นะคะที่ในส่วนของแนวต้านนะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบของการกลับตัวหลายท่านอาจจะนะคะได้ฟังคลิปของการวิเคราะห์กราฟเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็กราฟนั้นเป็นตามที่คุณแพมคาดการณ์ก็คือ กรณีที่กราฟขึ้นค่ะ จะมีรูปแบบของกราฟที่เป็นลักษณะนะคะ ในรูปแบบของการกลับตัวขึ้น แล้วปรากฏว่ากราฟเบรกราคานี้ค่ะ ตอนนี้ยก high ขึ้นนะคะ และรูปแบบของเขานะคะ จะมีโอกาสราคาขึ้นไป แล้วก็อาจจะย่อแบบนี้ นี่คือรูปแบบการขึ้นในส่วนของ Time Frame Day พร้อมกับ เอช สี่ นะคะอ่า Day บวกกับ เอช สี่ นะคะ มีโอกาสราคาขึ้นวันนี้ชัดเจน กราฟ Day นั้นมีแรง buy มากค่ะ แทบจะบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ แสดงว่าวันนี้มีโอกาสที่จะจบเขียวนะคะ ดังนั้นชัดเจนทั้ง pattern และรูปแบบค่ะ เมื่อวานนะคะสำหรับ วี ไอ พี ก็คือตรงแผนตรงวิธีการและตรงเทคนิคมากตามที่โค้ชแพมวางแผนการเทรดให้ แล้วก็ในส่วนของตอนเย็นก็คือนะคะ ก็บวกฟ้าสดใสนะคะ รวมทั้งโค้ชแพมแล้วก็นะคะทีมงานแล้วก็ลูกศิษย์นะคะบางส่วนนะคะอยู่เอ่อเอ่อฮ่องกงก็ฟ้าสดใสสวยงามนะคะนี่แหละค่ะธรรมชาติของการเทรดทองนะ ต้องบอกว่าเราจะอ่าน pattern นะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครยังไม่มี pattern นะคัมภีร์รูปแบบแท่งแท่งเทียนเงินล้านนะคะ สามารถนะคะเป็นเจ้าของและนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตการเป็นเทรดเดอร์เลยนะ แล้วก็คัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้านนะคะ ซึ่งเป็นเล่มเล็กค่ะ สามารถพกพาได้สะดวก แล้วก็เดินทางต่างประเทศได้ก็คือนะเราสามารถหิ้วไปดูและเปิดเพื่อความมั่นใจได้เลยนะเทรดเดอร์ โอเค ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ นะชัดเจนค่ะนะคะเป็น Head and Shoulder นะคะอ่าเป็นการกลับเอาขออภัยเป็น invert head and shoulder นะคะ เป็นการกลับตัวฝั่งขาขึ้นนั่นเอง เรามาดูในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง วันนี้ก็แพมมองว่าวันนี้นะกราฟทองจะมีโอกาสราคาขึ้นอีกเช่นเดิม ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็น high เดิมของเขานะคะ อ่าธรรมชาติของกราฟยืนเหนือต้านได้อาจจะมีการกลับทดสอบแนวรับนะคะแล้วก็ราคาขึ้นต่ออย่างเมื่อคืนก็จริงๆก็กลับมาทดสอบรอบนึงแล้วนะ แต่คราวนี้ก็แพมจะเช็คกราฟว่าเนี่ยถ้ากราฟวันนี้นะ ถ้าไม่ต่ำกว่าตรงนี้ดีต้องเขียวแน่นอน แต่ว่าก็แพมอยากให้กราฟชัดเจนก่อนนะคะเทรดเดอร์อย่าเพิ่งปึ้งปั้งเข้าไปนะคะเดี๋ยวให้กราฟให้แท่งเทียนแสดงยังไงก็นะอ่ามีโอกาสที่จะเขียวแน่นอนแล้วก็ buy แล้วก็ฟ้านะ ไม่อยากให้ใครแบบเอ่อต้องบอกว่าสไตล์ก็แพมแม่บ้านเทรด Forex นะต้องอ่านกราฟชัดก่อนค่อยเข้านะคะการอ่านกราฟชัดเนี่ยมันจะลดความเสี่ยงมาก แล้วก็ทำให้เรากล้าเล่นกล้าตัดสินใจกล้าวางไม้กล้าวางหลอตและที่สำคัญกล้าถือด้วยเวลากราฟบอกว่าจะขึ้นก็คือเราจะสามารถรอกำไรได้และทำให้กราฟพุ่งไปที่ทางที่เราต้องการนะฮะ โอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้เช้าวันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้ หกสิบแปด นะคะ กับการวางแผนการเทรดนะคะ ส่งตรงจากฮ่องกงนะ เมืองแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆค่ะทุกคน ฮ่องกงต้องบอกว่าสวยงามมาก แล้วก็โค้ชแพมก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากเลย คือไม่รู้เลยว่าฮ่องกงคืออะไรนะคะ จริงๆการมาทริปฮ่องกงของโค้ชแพมคือโค้ชแพมแค่ต้องการไปต่างประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ปรากฏว่าโค้ชแพมก็เลือกฮ่องกงค่ะ แล้วก็ได้ประสานนะคะกับพี่มิว ปรากฏว่านะคะมาฮ่องกงคือเกินคาด คือโค้ชแพมไม่รู้ฮ่องกงเนื่องจากโค้ชแพมอาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะมากนะคะ แล้วก็โฟกัสที่กราฟ แล้วก็ศึกษากราฟนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองนะคะ สามารถประสบความสำเร็จนะคะ จนนะคะมีโอกาสได้พาทีมงานและครอบครัวนะคะ รวมทั้งลูกศิษย์บางส่วน นะคะ สำหรับลูกศิษย์ก็นะคะ เราจ่ายตังค์มาเองนะคะ ไม่ได้ ไม่ โค้ชแพมไม่ได้ออกให้ใครนะคะ แล้วก็สำหรับทีมงานก็พวกเราก็ได้มาชมนะคะ เอ่อ ในความมั่งคั่ง แล้วก็ความเจริญ แล้วก็เมืองที่ต้องบอกว่าเมืองท่าเรือที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นเกาะที่มีความเจริญมาก ตึกสูงมาก แล้วก็มีความสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เรียกว่าฮวงจุ้ยดีมากๆ ซึ่งโค้ชแพมก็เพิ่งมารู้ แล้วก็เพิ่งมาเห็นด้วยตาตัวเอง แล้วก็นะคะมีความเชื่อต่างๆอะไรเยอะมากเลย ซึ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อด้านดีด้วยนะคะ เอ่อ นะคะโค้ชแพมก็ได้มาเรียนรู้แล้วก็เปิดประสบการณ์ในการมาเที่ยวฮ่องกง ก็ต้องขอขอบคุณประสบการณ์นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่มิวเป็นคนจัดทริปนี้ให้กับโค้ชแพมโค้ชโรจน์รวมทั้งครอบครัวและก็ทีมงานแม่บ้านเดอะ Forex นะคะ อ่า สำหรับนะคะวันนี้ก็นะเหมือนเดิมแผนการเทรดของเรานะคะ วันนี้โค้ชแพมก็นะคะน่าจะเดินทางกลับเมืองไทยตอนเย็นๆ แต่ว่าคงถึงขอนแก่นวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับ วี ไอ พี ก็เหมือนเดิมโค้ชแพมวางแผนการเทรดให้นะคะ ตามแผนการเทรดนี้ แล้วก็รอคอยแท่งเทียน รอคอย pattern รอคอยรูปแบบที่โค้ชแพมได้สอนในคลาสเรียน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เข้าทำเงินพร้อมกันนะคะ การเป็นเทรดเดอร์ค่ะ เราจะเป็นมากเลยที่ต้องรอคอยแท่งเทียนนะ และที่สำคัญเทรดเดอร์คนไหนนะคะ จำแท่งเทียนและ pattern ได้ดี คนนั้นก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็หาเงินได้มากนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกคนที่กำลังเดินทางเข้าวงการเทรดนะ อันดับแรกคือพาตัวเองให้มีความรู้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นฝึกฝนตัวเองค่ะ ให้เข้าใจเทคนิควิธีการ แล้วก็กล้าวางไม้กล้าวางหลอดกล้าถือนะคะ สิ่งนี้แหละจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ความรู้นะคะ ต่างๆที่ครูโค้ชเขามีเขาก็จะมอบให้ แต่สำคัญการที่เราจะประสบความสำเร็จมากหรือน้อยเราต้องฝึกฝนด้วยตัวเอง เอาชนะความกลัว เอาชนะความไม่กล้านะ ต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนค่ะ ไม่ต้องเร่งรีบตัวเองนะคะ ยังไงคุณสำเร็จแน่นอน แต่ให้เวลาตัวเองสักนิดนึงค่ะ เสมือนดั่งเราที่เกิดขึ้นมาไม่สามารถเดินและวิ่งได้เลยค่ะ เราต้องค่อยๆแข็งแรงแล้วเราค่อยนะคะ ค่อยยืน ค่อยเดิน แล้วก็ค่อยวิ่งได้นะคะ ในตลาดการเทรดก็เช่นกันค่ะ เพราะท่านอาจจะต้องเจอนะคะ เนื้องานในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน ความคิดการตัดสินใจต่างๆนะ สภาวะอารมณ์ข้างในก็มีผลต่อจิตใจของเทรดเดอร์มากเช่นกันค่ะ ดังนั้นก็แพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ก็จะเลือกที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีและก็มีความสุขตลอดเวลา แล้วก็เลือกลายล้อมหรือว่าแวดล้อมตัวเองไปด้วยความสุขและความสบายใจนะคะ เทรดเดอร์ก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในอาชีพ เช่นดั่งโค้ชแพมและลูกศิษย์โค้ชแพมหลายๆคนค่ะนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันอังคารที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แผนวันนี้เลือกเทรดหน้า buy นะ สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่หรือเทรดเดอร์ที่สนใจในเรื่องของการเทรด โค้ชแพมก็มีหนังสือตำราเรียนนะคะ สิบ เล่ม แล้วก็มีอีกหนึ่งตำราก็คือเป็นคัมภีร์เทรดเดอร์ ขออภัยคัมภีร์ หนังสือสั่งจิตพิชิตเงินล้าน ซึ่งจะเกี่ยวกับความคิดและจิตใจของเทรดเดอร์ที่ทำให้เทรดเดอร์ประสบความสำเร็จในอาชีพ ก็สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับไปทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ก็จะจัดส่งหนังสือให้กับทุกท่านเป็นปกติเช่นเดิมสำหรับท่านที่โอนเงินมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไงทีมงานกลับไปจัดส่งให้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน แล้วก็สำหรับนะคะตัวอย่างจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านเล่มเขียวนั้น ตอนนี้นะคะ สั่งผลิตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับท่านไหนที่สั่ง pre-order แล้วเดี๋ยวไงทีมงานจะจัดส่งให้แน่นอน แล้วก็สำหรับท่านนะคะที่ยังไม่มีก็แนะนำว่ารีบมีนะคะเป็นเจ้าของค่ะในราคา เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะหลังจากที่ผลิตออกมาสักพักหนึ่งก็พยายามจะมีการปรับราคาขึ้นนะคะโอเคนะคะก็ขอให้ท่านนะคะมีความสุขประสบความสำเร็จ และสำหรับใครอยากเรียนคอร์สเรียนนะก็เดี๋ยวเรียนเจอตัวกันเป็นทองห้านาทีรุ่นสิบวันที่ สิบสี่ สิบห้า กันยานะพบกับโค้ชแพมและโค้ชฐนโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ได้เช่นเคยนะคะแล้วก็สำหรับใครอยากเรียนออนไลน์ก็สามารถทักมาได้นะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟทองเช้าวันนี้รอเทรดหน้า buy นะชัดเจนแผนเทรดหน้า buy day ชัดเจน pattern ชัดเจนรอกราฟทองกลับตัวขึ้นแล้วเราค่อยเทรดหน้า buy นะคะสวัสดีค่ะ